อันแน่วันนี้จะพามาชมบรรยากาศร้านอาหารบ้านเทียนหอมกัน พอมาถึงเนี่ยสิ่งแรกที่เจอเลยคือเอาท์เลทเต็มไปด้วยสินค้ามากมายเลยทีเดียว ไอเราก็อยากช็อปซะด้วยว้าวุ่นเลย มาถึงหมวกและกระเป๋า ทางร้านเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายสไตล์มาก ไม่ว่าจะเป็นสายหวานไอ้เต้าหรือเท่คูลส่วนตัวมูดวันนี้ขอเลือกธีมไอ้เต้าแล้วกัน <laughs> ส่วนกระเป๋าเลือกเป็นเจ้านี่เลย match กับหมวกดี finish look นะฮะ แล้วไปกันต่อเลย เดินต่อมาเจอโซนของฝากมีหรือจะพลาด หยิบตัวดังทันทีเค้กเชอร์เบตส้มเขากระซิบมานะฮะ เลือกเสร็จแล้วไปชำระเงินกันดีกว่า โดยที่จุดชำระเงินอยู่ด้านหน้าสุดเลยนะครับ เมื่อกี้เหมือนเดินอยู่ในห้างดีๆ มาโผล่หน้าน้ำตกเฉยเลย งงมีน้องหมอกให้เล่นด้วย ไม่ไปไหนแล้ววันนี้เล่นอยู่หน้าน้ำตกนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้นะ บรรยากาศเขาดีจริงทำให้รู้สึกสดชื่นสุดๆ เหมาะกับการนั่งจิบกาแฟและทานอาหารชิลๆนะฮะ จะว่าไปแล้วขึ้นมาทำไมวะเนี่ย เอ้าลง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 สุดท้ายนี้เข้ามาในศูนย์อาหารเราได้แต่ลองปาดโธ่ร้านสวยมาก แถมพนักงานยังกระซิบมาว่าอาหารมีให้เลือกเยอะด้วยนะครับ ส่วนตัวหิวมากขอไปเลือกก่อนละบ๊ายบาย